ตังนะหาเมื่อไหร่ก็หาได้ แต่คนข้างตัวที่เหมาะนะหายาก คนที่จะเคียงบ่าเคียงไหล รู้จักตัวตนของเรา รถคันหนึ่งแลกกับการได้เห็นธาตุแท้ของคน เป็นราคาที่รับได้
ขอโทษด้วยนะ ที่ฉันซ่อมหัวใจไม่ได้ ความเจ็บปวดทางใจมันหนักกว่าทางกายมาก และมันก็เจ็บนานกว่า สิ่งที่แกต้องทำคือสวมหัวใจของลูกผู้ชายและสู้มัน
ใช่แกก็พูดง่ายสิ
เมื่อก่อนทุกครั้งที่หนูบาดเจ็บ หนูจะได้รอยแผลที่หนูมองเห็น แต่ครั้งเนี้ยมันเจ็บมากเลยอะแต่กลับไม่เห็นรอยแผลอะไรเลย
ที่ยังมีผู้ฝังใจจำในอดีต ก็จะยังมีผู้ที่ไม่อาจเปิดใจให้ยอมรับอนาคตที่ดีขึ้นได้
ก็ถ้านายไม่มีอยู่จริงก็แปลว่า ทำอะไรก็ไร้ค่านะสิ
ไร้ค่าได้ไง นี่เพื่อนฉันนั่งอยู่ตรงนี้กับเพื่อนสุดที่รัก พยายามคลายทุกข์ให้กับเขา ถูกไหมล่ะ ถึงฉันไม่มีอยู่จริง แต่นี่คือจริง ที่นี่ตอนนี้ ทุกอย่างตรงนี้มันจริง การช่วยคนที่เรารักน่ะเป็นจริงที่สุดแล้ว ถ้านี่ยังไม่จริง อะไรจะจริงล่ะ
โลกนี้ไม่มีความยุติธรรม แต่คุณธรรมและศีลธรรมใช้ได้กับทุกคนไม่ว่าจะรวยหรือจน และผู้ปกครองไม่ได้เป็นใหญ่เสมอไป ผู้ถูกปกครองก็ไม่ต้องทนถูกกดขี่เสมอไป โลกไม่ได้เป็นของคนรวยเท่านั้นนะ ไม่ได้เป็นของผู้มีอิทธิพล แต่เป็นของคนที่มีจิตใจดีงาม
ผู้หญิงไม่เต้นรำกับผู้ชายที่เต้นด้วยแล้วเหมือนกระเตงลูกล็อก
ไม่ไปขอเขาเต้นล่ะ
ไปขอผู้หญิงเต้นรำเป็นอะไรที่น่ากลัวที่สุด 2-3 ปีหลังมานี้ ปล่อยวางเรื่องนี้ไปเยอะ ขอรอดีกว่า
รออะไร
คู่ที่ใช่